สอนขาย USDT เป็นเงินบาทผ่าน Binance P ทู พี ฉบับมือถือทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ ใครที่ไม่รู้จัก Binance P ทู พี นะครับ มันเหมือนกับการที่เราด้วยตัว User เนี่ย P ทู พี หมายถึงว่าเราตัว User เนี่ยซื้อขายกับอีก User คนหนึ่งได้โดยตรงผ่านตัว Exchange มี Binance เป็นตัวกลางนะครับ ข้อดีที่เราใช้ของ P ทู พี เนี่ยมีอยู่ สาม อันนะครับ คือ หนึ่ง ไม่มีค่าธรรมเนียมรับเต็มครับ สอง มีร้านให้เลือกหลากหลายครับ ชอบร้านไหนไปร้านนั้น สาม มีการป้องกันการโกงทำให้เงินในการซื้อขายเนี่ยเราปลอดภัยแน่นอนนะครับ อันดับแรกเนี่ยใครที่ยังไม่มี Binance สมัครผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ลดค่าธรรมเนียมมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราที่มากที่สุดนะครับ ส่วนใครมีแล้วไปต่อได้เลยนะ อันดับแรกนะครับ เข้าสู่แอป Binance ของเรา ไปที่มุมขวาล่างครับ ตัวของ Wallet ไปที่ Funding นะครับ มาที่ Funding แล้วใครยังไม่ได้โอนเงินจากกระเป๋าไหนก็ตาม เช่น จะโอนจาก Spot มา Funding ก็กดปุ่ม Transfer มุมขวาตรงนี้ครับ เพื่อที่จะโอนเงินมาที่ Funding ก่อนนะครับ กด Transfer เมื่อกี้แล้วก็เลือกครับ ช่องข้างบน เราจะโอนจากไหนนะครับ จากต้นทาง Spot ไปปลายทาง Funding โดยที่เราจะโอนเหรียญอะไรล่ะ ยกตัวอย่างเช่น USDT และใส่จำนวนครับ เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับไปหน้าเมื่อกี้ครับ กด พี ทู พี ตรงนี้เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ พี ทู พี แล้วเราก็เจอหน้านี้ครับ หน้านี้คืออะไร มันจะมีให้เราเลือกของการ buy และ sell ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะขายเหรียญออกไปเป็นเงินบาท แล้วก็เลือก sell ครับ ก็เลือกว่าเราอยากขายอะไร ดอล USDT บี ที ซี บี ยู เอส ดี ก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญตรงนี้ฟังให้ชัดดีนะครับ เวลาเลือกร้านแนะนำให้เลือกร้านที่มีติ๊กถูกสีเหลืองแบบนี้ และเปอร์เซ็นต์การเทรดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ทีนี้เรื่องของเรทราคาเรื่องของขั้นต่ำที่เขาจะรับซื้อเราเนี่ยก็ไปดูรายละเอียดแต่ละร้านไปช้อปปิ้งไปเลือกได้เลยนะครับ ถูกใจร้านไหนไปร้านนั้น พอเลือกร้านได้แล้วนะครับ ก็จะกด sell มาเข้าสู่หน้านี้นะครับ แล้วเราให้ใส่จำนวนเงินนะครับจำนวนเงินและช่องทางการชำระ ซึ่งช่องทางการชำระมีหลายช่องทางนะครับ ส่วนตัวใช้ช่องทางของบัญชีธนาคาร ใครใช้ครั้งแรกนะครับ มาดูวิธีการเพิ่มกันว่ามันมีการวิธีการเพิ่มยังไงกันบ้างครับ เวลาเราเพิ่มเนี่ยเราใช้ข้อมูล สี่ อย่างด้วยกัน ชื่อนามสกุล เลขบัญชีธนาคารครับ ชื่อธนาคารและสาขาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ใส่เรียบร้อย กด confirm หน้าตาที่เราได้ก็เป็นแบบนี้ครับ เราก็เลือกของตัว Bank Transfer ไปเนาะ แล้วเราก็กลับไปใส่ตัวเลขในขั้นตอนที่ สี่ ตรงนี้ เพราะว่าเราใส่ Bank Transfer ไปเรียบร้อยนะครับ ใส่ตัวเลขใส่ Bank Transfer ก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปคือกด Sell ได้เลยนะครับ เมื่อกด Sell แล้วให้เพื่อนๆกดแชทไปหาพ่อค้าแม่ค้าว่า เขาอยู่ไหมนะครับ ถ้าอยู่ก็ให้เขาโอนเลย ตอนโอนเนี่ยแนะนำนะครับ แนะนำ หนึ่งนะครับ อย่าเชื่อสลิป เวลาเขาส่งแชทมาให้เพื่อนๆไปดูในบัญชีธนาคารเพื่อนๆเลย ว่าเงินเข้าจริงไหม อย่าเชื่อสลิปนะครับ ไปดูในบัญชีธนาคารเลย ถ้าเงินเข้าแล้วครับ ก็โอเค แต่ถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าทักไปปุ๊บ หรือโอเงินยังไม่เข้า ทำยังไงดี ระบบทาง Binance มีระบบความปลอดภัยนะครับ คือเรากดขายเหรียญไปแล้ว เหรียญเราจะอยู่ในในส่วนกลางอยู่ที่ Binance อยู่ เขายังไม่เข้าในตัวของพ่อค้าแม่ค้าครับ เขาจะมีเวลาให้พ่อค้าแม่ค้าโอนเงิน สิบห้า นาที ถ้า สิบห้า นาทีนี้เขาไม่ทำธุรกรรมอะไรเลย เงินจะถูกกลับมาหาเราครับ และที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญ เวลาที่เราเนี่ยใช้ชื่อบัญชีธนาคารนะ ให้ตรงกับชื่อ Binance นะครับ ให้ตรงกับชื่อ Binance นะ เพราะบางร้านเนี่ยถ้าเกิดชื่อคุณไม่ตรง เขาก็จะไม่โอนให้คุณเลยนะครับ เมื่อโอเคแหละ โอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มา confirm order ครับ กดตัวของ payment receipt กดไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีหน้าแบบนี้ขึ้นมา ให้เราเลือกว่าเนี่ย ฉันได้ตัวของเงินหรือยัง เมื่อหรือฉันได้เงินแล้ว ถ้าเกิดได้เงินแล้วก็เลือกติ๊กข้างล่างครับ ติ๊กข้างล่างเพื่อ confirm order และก็เสร็จสิ้นการซื้อขายผ่าน พี ทู พี และสุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามเราทั้งสองช่องทางด้วยนะครับ ทั้งตัวของ Facebook และที่ YouTube เลยนะครับ